สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ทางบ้านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง มาเบิ่งความคืบหน้าข่าวสารดีๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้ก็ทีมช่างเข้ามาหลายพี่น้องนะครับ จากรถช่างไฟ รถช่างกระเบื้อง ช่างสี ช่างบัวมานี่ นะครับ กระเบื้องเราก็จะปูไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนกระเบื้อง ก็ต้อง ส่วนออฟฟิศใหม่ก็ทีมช่างสีเพิ่นเข้ามาเก็บสีมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ส่วนทางนี้ก็ติดนะครับ โคมไฟใหม่รอบบ้านหมดพี่น้องนะครับ สวยงามกว่าเก่าครับรอบนี้ ก่อนสิฮอดมื้องานครับ ก็ต้องเตรียมงานไว้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ติดประมาณ 10 หลอดนะครับ ประมาณ 10 กว่าหลอด นี่ล่ะพี่น้อง ได้เดินสายไฟรอบกำแพงใหม่ เพื่อติดโคมไฟ นี่ครับ โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก่อนสิส่งมอบบ้านให้แม่น้อย นี่ครับ บรรยากาศภายในพี่น้อง อันนี้สามารถเปิดได้พี่น้องครับ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดสีนะครับ ขอบๆ สามารถเปิดปิดได้ ส่วนทางนี้ก็เบิ่งพี่น้อง โคมไฟครับ รอบบ้านใหม่หมด ดวงหนึ่งนะครับ มื้องานอลังการแท้แน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเก็บทุกรายละเอียดครับ ส่วนกระเบื้องหน้าบ้านก็สิเอาไว้ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง ถือว่าจะเสร็จแล้วนะครับ พุ้นละงานแล้วพี่น้อง งานบุญกฐินแล้วพุ้นละ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ มีหยังเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยอัปเดต เดี๋ยวผมอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งครับ ก็เชิญชวนครับพี่น้องมาทำบุญนำกันครับ ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมันก็เตรียมงานแล้วนะครับ เอาต้นเงินออกมาแล้วนะครับ พี่น้องทางใกล้ทางไกลก็กายไปกายมาก็แวะได้ครับ ทำบุญนำกันพี่น้อง งามกว่าเก่า ลานกว้างกว่าเดิม โอ้ พี่น้อง อย่างงามครับ เก็บสีนิดหน่อยพี่น้อง นี่ครับ เก็บสีอีกนิดนึง ช่างบัวเพิ่นก็สินะครับ เสร็จงานแล้ว อีกจักหน่อยก็สิกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาติดบัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่งเติมครับ เล็กน้อยพี่น้อง ก็สิลงโตแล้ว นี่ครับ ทีมช่างกลับแล้วพี่น้อง ช่างบัวครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปมอบงานให้ช่างสีต่อตอนนี้ นี่แหละครับความคืบหน้าล่าสุดพี่น้อง อัปเดตให้ FC ทางบ้าน พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งครับ เพราะว่า งานเราก็คืบหน้าไปหลายแล้ว ก็ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง หรือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว ที่จะ มอบบ้านให้แม่น้อย มอบออฟฟิศไว้ให้แม่น้อย ต้อนรับแขกนะครับ ผู้ทางใกล้ทางไกลนะครับ ที่เดินทางมาได้มีหม่องพักผ่อน ส่วนหน้าต่างกลมๆนี่สามารถเปิดได้ครับพี่น้อง เปิดได้ เป็นบานพับ อันนี้ก็ลมครับ ลมแฮงพี่น้อง เริ่มสิหนาวแล้วบ่ครับนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ติดไฟรอบบ้านใหม่หมดนะครับ เพิ่มแสงสว่างครับ ให้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับใกล้สิสมบูรณ์แล้ว คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามมีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานพี่น้องทางบ้านใหม่ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ